TiggeR TiggeR บูมอยู่ไหนวะ บูมบดี
สบายดีหลวงพระบาง สบายดีทั้งคู่ เหลือแค่เศษเล็กๆ
บูมนั่ง
TiggeR มา บูมมา นั่งลง ยังคอย คอย นิ่ง ไม่นะ ดีมาก อ่ะ นั่งลง มันไม่มีของกินแล้วนะ เงียบ <laughs>